สวัสดีลูกดวงที่เคารพรักทุกคนนะคะ ดิฉันศาสตราจารย์โหราจารย์ ปรมาจารย์ บรมอาจารย์ ดรนายแพทย์หญิง นายปลัด นายปลัดขิก เจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน หัวหน้าอบตนะคะ นางสาวหทัยชนกสิทธิ์ตักหมอค่ะ ดิฉันเนี่ยขอบอกเลยว่าดิฉันเนี่ยจบการศึกษามาจากสถาบัน Jogging Ground แห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นสถาบันที่จบออกมาได้ยากมากๆค่ะ และจบการศึกษาโหราศาสตร์นะคะ มาจากโหราจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการเผาการฌาปนกิจ หรือที่บ้านเราเรียกกันว่าสัปเหร่อนั่นเองนะคะ ดิฉันเรียนรู้วิชามาจากสัปเหร่อมากกว่า แปดพันเก้าร้อย ท่านนะคะ และที่สำคัญดิฉันเนี่ยมีจรรยาบรรณสูงมากๆค่ะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยมีครูบาอาจารย์รวมๆแล้วทุกสาขาวิชาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ท่านค่ะ การดูดวงกับดิฉันเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถกดที่โปรไฟล์ของดิฉันมาได้นะคะ จิ้มหน้าลิงก์เลยค่ะ แล้วทักติดต่อมาได้เลยนะค่าดูของดิฉันไม่แพงค่ะ แค่ ห้าคำถาม หนึ่งล้านบาทแค่นั้นเองและที่สำคัญนะคะทุกคน ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยจองดูดวงมาตอนนี้ดิฉันมีของแถมให้เป็นโถดูดเงินใบนี้นะคะ เป็นงาน Jogging Ground แท้ๆที่ดิฉัน F มาจากแม่จุรีใช้เวลางานนี้นะคะในการสั่งเนี่ยนานมากๆ และได้มาแค่เพียงใบเดียวเท่านั้นค่ะ เมื่อท่านได้บูชาโหลดูดเงินโถดูดเงินใบนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะ เมื่อท่านมีเงินเท่าไหร่ท่านก็จะโอนมาให้ดิฉันหมดทุกบาททุกสตางค์ค่ะ และที่สำคัญนี่คืองานทองคำเขียวแท้ค่ะทุกคน เมื่อใช้ไปแล้วนะคะ ถูกน้ำถูกเหงื่อ ถูกละอองอากาศไปนะคะ เขาจะเปลี่ยนกลายเป็นหยกเป็นมรกตนะคะ ท่านงานนี้หายากมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสรีบกดที่โปรไฟล์และจองมาได้เลยค่ะ ทุกคนคะดิฉันลืมบอกไปค่ะว่าดิฉันไม่ขอพบพี่หนุ่มกรรชัยหรือไปรายการโหนกระแสรวมถึงไม่คุยกับพี่แจ็คด้วยนะคะ โปรดรับรู้ไว้ค่ะ